ก็ได้ดีห้า ห้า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 
โอ้ ลูกสาวก็จักไปไส
แต่เอาบีกลับมาแล้วจะบีเข้า
จักมาแต่ไส
มันออกไปทางนอกเอง กินร้านคาเฟ่
อืมคุณผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาหยังเรือนเจ๊อ้อย ซี้โบ้ซี้เบ้อิหยัง
ประสบภัยมั้ง โอ้ยังอยู่ในนั้นมอไซค์ สงสัยพี่น้องมาเยี่ยม
นี่ล่ะซุมนี่ล่ะนั่งเต็มอยู่นั่น ซุมน้ำบ่อาบ
เออ
พู้นอีเป้ามันหอบตุ๊กตา พู้นเปิดเครื่องเสียงเห็นบ่พู้นลำโพง
เออเตรียมพร้อม
โอ้ย เปิดแล้ว หันลำโพงไปใส่คน
ฉลองวันเกิด
บ่หันใส่เจ้าของ <coughs> ก็สิฉลองตัวนั้นเด้กะละมังผัก
นั่นนี่อันตี
โอ้ย อิหยังนี่คือมีกลิ่นเข้ามาแท้
เหม็น โอ้ย มันออกไปก่อนแล้วเนาะมันบ่ทันแล้ว ปิดบ่ทันเอากิน
PM จ๊อกจุด45แม่นอิหยังนี่
อาย อุณหภูมิต่างกัน
<coughs>
เบิ่ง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 
ไปเลยมื้อแลงเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งละเด้อ
ว้ายแซ่บ อันอีนางนิดหน่อยทุกโฆษณาให้อีชายซี
ใหม่ใหม่
แสดงว่าสิเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
ไปซื้อไปซื้อแซ่บแซ
ทันได้วิน
เอาตัดผม่
บ
ตัดผมมาแต่ไสอีก
เอ้า ไปอยู่หั้นแต่โดนแต่ก่อนอีหิวไป
บ่ บ่เห็นเนาะ
เอ้อ
ไปอีหิ้วไปเขาก็ขอบคุณ
เขาขอบคุณเลยล่ะ
เออ
เพราะว่าอยู่นี่เขาติดฮอดแอร์พู้นเด้อจ้า
เออ
แม่นบ่บุล่ะ